ชิมอีกสักชิ้นหนึ่งนะคะ อร่อยมาก โอ้โห ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของกินถิ่นอีสานนะคะ วันนี้เสนอเมนูเด็ดค่ะ ลิ้นหมูค่ะ นี่เพิ่งนึ่งเสร็จร้อนๆเลยนะคะ มีมันแทรกด้วย เคี้ยวกรึบกรับกรึบกรับอร่อยมาก วันนี้เราทำลิ้นหมูนึ่งกินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานะคะ มาดูส่วนผสมของเรา มีมะนาว กระเทียม พริก วันนี้เราใช้พริกสดนะคะ มาดูเครื่องปรุงของเราว่ามีอะไรบ้าง น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ผงนัว น้ำกระเทียมดองนะคะ วันนี้เราไม่โขลกเอา วันนี้เราจะปั่นเอาใช้โถปั่นมินิของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาปั่นพริกของเราก่อนนะคะ เอามะนาวออกก่อน กระเทียม มันหัวใหญ่ไปแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้ปั่นง่ายๆ นี่ เทใส่ลงไปเลยค่ะ พริกตามชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยอืมเช็คดูก่อนนะคะ โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ น้ำจิ้ม ปั่นอีกสักหน่อยกันค่ะ มาดูกันค่ะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำน้ำจิ้มของเรานะคะ พริกก็ปั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ เออหือ นี่ กระเทียม เอาหมดเลยนะคะ ชอบ ชอบกินกระเทียม นี่นะคะ ไปเลย จากนั้นนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงไป ตามชอบนะคะ ใครชอบออกหวานเยอะๆก็ใส่เพิ่มได้ อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ ผงนัว นั่น น้ำกระเทียมดอง ใส่ลงไป เราคนไปจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวจะละลายนะคะ นี่ จากนั้นเราหั่นมะนาว นี่นะคะ เราใช้มะนาวสด หอมๆเลย แกะเอาเม็ดออกด้วยนะคะ เดี๋ยวมันขม ได้แล้วค่ะมะนาว บีบเลย หอมกลิ่นมะนาวสดมากเลยค่ะ คน คนดีมากเลยค่ะนี่ โอ้ ดูน้ำจิ้มของเรานะคะ ข้นมาก นี่ เห็นไหมคะ ข้นมาก เดี๋ยวขออนุญาตชิมสักหน่อยนะคะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย อร่อยมากๆ มันจะมีรสชาติหวาน เปรี้ยวหอมมะนาวนะคะ หอมมะนาวมาก แล้วก็มีเค็มมานิดนึง โอ้โห เด็ดมาก ไปค่ะ ไปหั่นลิ้นหมูกัน เรามาหั่นลิ้นหมูกันค่ะ มันร้อน อื้อหือ นี่นะคะ เดี๋ยวให้สังเกตดูความอร่อย ตรงนี้จะมีมันแทรก อร่อยมากค่ะลิ้นหมู อื้อหือ น้ำจิ้มรสเด็ดของเรา นี่เลยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด ฟรึบ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลิ้นหมูนึ่งกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เออโห เด็ดมากนะคะวันนี้ ลิ้นหมูติดมัน มีมันแทรก คู่กับน้ำจิ้ม กลิ่นมะนาวสดมากนะคะ หอมมะนาว รสชาติออกหวานเปรี้ยว แล้วมีเค็มนิดนึงนะคะ เข้ากันมาก จะเป็นกับข้าวก็ได้ จะเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ จะเป็นกับแกล้มนี้เด็ดมากนะคะ อืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ขอตัวไปกินลิ้นหมูนึ่งกับน้ำจิ้มรสเด็ดก่อนนะคะ